สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมก็จะมีคำถามถามพวกท่านนะครับว่าเคยประสบปัญหาอย่างนี้ไหมก็คือเราอยากจะนำค่าที่อยู่ใน D0 นะครับบวกกับค่าที่อยู่ใน D1 นะครับบวกกับค่าที่อยู่ใน D2 และบวกกับค่าที่อยู่ใน D3 นะครับเอาไปเก็บไว้ใน D10 นะครับซึ่งปัญหาคืออะไรไหมก็คือปกติค่าที่อยู่ในนี้เวลาที่เราจะใช้คำสั่งเนี่ย เราจะใช้คำสั่ง add นะคำสั่งบวกนะครับ คำสั่ง add เนี่ยมันสามารถบวกได้ทีละคู่แค่นั้นเองนะครับ ในกรณีนี้เราก็ต้องทำ add 1 ครั้งนะครับ เอา d0 บวกกับ d1 นะครับแล้วอาจจะเก็บไว้ใน d20 นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็บวกนะครับ เอา d2 บวกไว้ใน d3 นี่ก็ใช้ add อีกเหมือนกันนะครับ เอาไปเก็บไว้ในสมมตินะครับ เอาไปเก็บไว้ใน d22 นะครับ เสร็จแล้วก็เอา 2 ตัวนี้นะครับ 2 ตัวนี้ มาบวกกันอีกนะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้เราก็ใช้คำสั่งอะไรครับ add อีก เพื่อให้เอาไปแสดงค่าใน d10 นะครับ จะเห็นว่าปัญหาที่พบก็คือเราต้องใช้ add บวกกันถึง 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งเลยนะครับ อันนี้แค่ 4 ตัวนะ ถ้าเกิดเป็นมากกว่านี้นะ ถ้าเป็น 10 10 ตัวเนี่ย เราก็ต้อง add ใช้ add เยอะขึ้นนะครับ ปัญหาอย่างนี้ท่านเคยพบหรือไม่นะครับ ถ้าหากเคยพบนะครับ ผมก็จะมาแนะนำคำสั่งหนึ่งที่จะ มาตอบโจทย์ในการที่จะแก้ไขปัญหานี้นะครับ คำสั่งนั้นก็คือคำสั่ง sum of word data นะครับ sum of word data เป็นการรวมนะครับ เป็นการรวมข้อมูลที่อยู่ในรูปของ word นะครับ คำสั่งนั้นก็คือคำสั่ง w นะครับ w sum นะครับ word sum นั่นเองนะครับ ตัว mnemonic ก็คือ WSUM นะครับ มันมีทั้ง โปรแกรม step นะครับ โปรแกรม step มีอยู่ 7 step สำหรับ 16 บิตนะครับ แล้วก็ 13 step สำหรับ 32 บิตนะครับ mnemonic ก็ WSUM นะครับ กับ WSUMP นะครับ pulse ส่วน 32 บิตก็คือ D นะครับ double นะครับ double word นะครับ DWSUM นะครับ แล้วก็ DWSUMP นะครับ pulse นะครับ ซึ่งคำสั่งนี้เขาก็บอกว่ามันเป็นคำสั่งในการ calculate นะครับคำนวณ ผลรวมนะครับ ผลรวมของเลข 16 บิต หรือ 32 บิตนะครับ ในกรณีที่อยู่ใน 8 บิต ต้องการ 8 บิต เราก็จะใช้คำสั่ง CCD นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะไม่พูดถึงนะครับ เอาคำสั่งนี้ก่อนนะครับ WSUM นะครับ เป็น word sum นะครับ รูปแบบคำสั่งนะครับ รูปแบบคำสั่งก็คือมีตัว command input นะครับ มีตัว command input เข้ามานะครับ พอมี command input เข้ามาปุ๊บ มันก็จะทำการรวมนะครับ word sum ที่เป็นต้นทางนะครับ รวมในกรณีนี้รวมกี่ตัว ก็คือ n ตัวนะครับ n ตัวรวมแบบเรียงกันนะ n ตัวแบบเรียงกันนะครับ แล้วค่าที่ได้ก็จะเก็บไว้ที่ปลายทางคือ d นั่นเองนะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้น S ตัวนี้ก็คือdevice number ที่ถูกเก็บไว้แบบเรียงกันเลยนะครับ ที่ต้องการคำนวณนะครับ แล้วก็ D ก็คือปลายทางที่เราต้องเอาผลการที่เรา sum ไว้เรียบร้อยแล้วไปแสดงนะครับ ส่วน M ก็คือจำนวน Data นะครับจำนวน Data ซึ่งเขาบอกว่าจำนวนต้องมากกว่า0ซึ่งมันมากกว่า 0 อยู่แล้วนะครับ เวลาเราเซตค่าต้องมากกว่า 0 อยู่แล้วนะครับ ในกรณีนี้ผมในกรณีนี้นะครับโจทย์เขาบอกว่า n มี 6 ตัวนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่ ตัวเริ่มต้นนะครับ แล้วบวกไปอีก โดยเริ่มต้นแล้วก็บวกไปอีก 5 ค่าให้เป็น 6 ค่านะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตัวนี้ถ้าผมใช้เป็น D0 นะครับไปเก็บไว้ใน D20 นะครับ6ตัวก็คือ K6 นะครับ มันก็จะเริ่มตั้งแต่ D0 นะครับ บวก D1 D2 D3 D4 D5 ตรงนี้ก็จะเป็น D0 D1 D2 D3 D4 D5 ไปเลยนะครับ ค่าที่อยู่ข้างใน D นะครับ ค่าที่อยู่ข้างใน D ไม่ว่าจะเป็นค่าเลขบวก หรือค่าเลขลบเองก็แล้วแต่นะครับ ที่มันอยู่ในตัว D ตั้งแต่ D0 จนถึง D5 เนี่ยครับ มันจะทำการ sum รวมให้หมดเลยนะครับ แล้วเอาไปเก็บไว้ที่ปลายทางคือ D20 นะครับ ซึ่งการเก็บไว้ที่ปลายทางของมันเนี่ย มันจะเก็บไว้ในรูปแบบของ double word นะครับ double word ก็คือ 32 บิตนะครับ 32 บิตก็คือมี 2 ค่า ถ้าเราเก็บไว้ใน D20 มันก็จะเป็น D20 นะครับ แล้วก็ D21 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเก็บค่าไว้ 2 ค่า โอเคนะ ทีนี้ ในรูปแบบของ S เนี่ยสามารถใส่อะไรลงไปได้บ้างนะครับ ใส่ timer นะครับ counter data register นะครับ แล้วก็ file register นะครับ ใส่ลงไปได้นะครับ รวมถึง special unit นะครับ ก็สามารถใส่ได้ index modify ก็สามารถใส่ได้นะครับ ตัว D data ตัว D คือปลายทางนะครับ ปลายทางก็ใส่ได้เหมือนกับตัวต้นทางเลยนะครับ ส่วนตัว n นะครับ n ก็คือจำนวนนะครับจำนวนเนี่ย จะใส่เป็น D ก็ได้ จะใส่เป็น R ก็ได้นะครับ หรือจะใส่เป็นค่าคงที่ที่เป็นเลขฐาน 10 หรือเลขฐาน 16 ก็ได้นะครับ เราสามารถใส่ลงไปได้ทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ผมบอกว่าถ้าผมกด x 0แล้วนะครับ มันจะทำการ sum d0 นะครับจำนวน 4 ค่า เพราะฉะนั้นมันจะเริ่มตั้งแต่ d0 d1 d2 d3 นะครับจำนวน 4 ค่า ค่าที่อยู่ใน d0 d1 d2 d3 ผลรวมออกมาแล้วจะไปเก็บไว้ที่ d10 นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเก็บไว้ที่ d10 กับ d11 2 ค่า ประมาณนี้เลย ก็หมายความว่าถ้าสมมุติว่าผมกด x 0 มันจะทำการ sum ให้ทั้งหมดเลยนะครับจำนวน 4 ค่าแล้วไปเก็บไว้ใน d10 สมมุติว่าตรงนี้ผมเป็น k 100นะครับ อันนี้เป็น k 10,000อันนี้เป็น k 1000 นะครับ แล้วก็ k 10,000นะครับ แล้วก็ k 10เอามาบวกกันเสร็จปุ๊บ มันก็จะได้ 100 10,000 1,010นะประมาณนี้ครับ หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นประมาณนี้ครับ ค่าที่เก็บได้มันก็จะถูกเก็บไว้ใน D10 แล้วก็พ่วง D11 ไปด้วย ประมาณนี้เลยนะ ทีนี้แล้วค่าที่อยู่ข้างในนะครับ ค่าที่อยู่ข้างในนี้ที่มีค่ามากกว่า 32,768 นะครับ 30,000 ไม่ว่าจะเป็นเลขบวกเลขลบนะครับ มากกว่านั้นเนี่ยเราไม่สามารถใช้คำสั่งตัวนี้ได้นะ เราก็ต้องไปใช้คำสั่งตัวที่เป็น 32 บิตนะครับ ก็คือ double word นะครับ d double word sum นั่น double word sum นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ คือถ้าเราเริ่มที่ d0 นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็น 32 บิต เป็น double word เนี่ย ตรงนี้นะครับ start เนี่ยมันจะ start ที่ 32 บิต ก็คือ d0 บวกกับ d1 นะครับ กินพื้นที่ลงไปด้วยถึง d1 เลยนะครับ แล้วบวกไปจำนวน 5จำนวนนะครับ มันก็จะนับไปครับ d2 d3 นี่คือ 1 ชุด d4 d5 1 ชุด d6 d7 1 ชุด d8 d9 อีก 1 ชุดนะครับ รวมเป็น 1 2 3 4 5 ชุดนี้นะครับ 5 ตัวนี้ ค่าที่อยู่ในนี้นะครับ ค่าที่อยู่ในนี้อาจจะเป็น10 ล้าน 20 ล้าน 30 ล้าน 40 ล้าน 50 ล้านก็แล้วแต่นะครับ10 ล้าน 20 ล้าน 30 ล้าน 40 ล้าน 50 ล้านที่อยู่ในนี้นะ พอเรากด x 0ปุ๊บ มันก็จะรวมกันนะครับ แล้วก็ไปเก็บไว้ที่ d 20ใน d 20เนี่ย เนื่องจากว่ามันจะเก็บเป็นตัว double word อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะเก็บเป็น 2 ชุดนะครับ เป็น double word 2 ชุด ก็คือเริ่มแต่ d 20จนถึง d 23ค่าที่ใส่ก็สามารถใส่เข้าไปได้เยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ทางออกในการที่เราจะ sum หลาย ๆ ค่า คือบวกกันหลาย ๆ ค่านะครับ เราสามารถใช้คำสั่ง word sum ตัวนี้ก็ได้นะครับ เป็นทางเลือกที่ดีอย่างหนึ่งแทนที่เราจะไปใช้คำสั่ง add หลาย ๆ ครั้งนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างการใช้งาน ทีนี้ตัวนี้นะครับผมสมมุติขึ้นมานะผมสมมุติขึ้นมาว่าถ้าเกิดว่าตัว conveyor ตัวนี้นะครับ ผมบิดไปที่ auto นะครับ บิดไปที่ auto แล้วยังเป็น no continue อยู่นะครับ แล้วผมกด x ผมกด pb1 นะครับ ชิ้นงานผมก็จะเคลื่อนมานะครับ เคลื่อนมาพอมันเจอ x1 นะครับ คือ ls1 คือตรงนี้นะครับ มันก็จะเคลื่อนที่กลับ พอกลับมาเจอ limit switch ตัวนี้ปุ๊บ มันก็เคลื่อนที่ไปนะครับ มันก็จะเคลื่อนที่ไปกลับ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 อย่างนี้เรื่อยๆ จนกว่าผมจะกด pb2 ให้มันหยุดนะครับ ทีนี้ผมมีโจทย์เงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาก็คือ ในแต่ละครั้งนะครับ ผมก็จะ fix ค่าไว้นะครับ อย่างเช่น ถ้ามันชนนะครับ ชน limit ตัวนี้นะครับ ชน limit ตัวนี้นะครับ ผมก็จะชนครั้งที่1นะครับ ผมก็จะให้มันเก็บค่า 10 ไว้นะครับ แล้วก็กดครั้งที่ 2 อาจจะเก็บ 15 นะครับ กดครั้งที่3นะครับ มาอาจจะเก็บ 20 นะครับ กดครั้งที่4นะครับ อาจจะเก็บ 22 นะครับ แล้วผมต้องการรู้ว่าทั้ง 4 ครั้งที่มันไปชนเนี่ยนะครับ ผลรวมที่ได้ออกมามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 4 ครั้งเลยนะครับเนี่ยใน4ค่าเนี่ยครับ ให้มันมาแสดงที่ display ตรงนี้นะครับ แสดงที่ display ตรงนี้ แล้วถ้ากดผมกดตัว PB2 ปุ๊บมันก็จะต้องเป็น0นะครับ เคลียร์ค่าโจทย์ผมมีแค่นี้เองนะครับ ครั้งที่1นะครับเอา 10 มาบวกกับครั้งที่ 2 เอา 15 มาบวกกับครั้งที่ 3 คือ 20 เอามาบวกกันเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ได้แค่ 4 ครั้งนะครับ 4 ครั้ง หลักการเขียนหลักการคิดก็คือเริ่มต้นเลยนะครับ ผมก็จะให้ตัว x11 ตัวนี้ผมเป็น x11 นะ x11 อันนี้เป็น x12 ตัวนี้เป็น x5 นะครับ ตัวนี้เป็น x6 นะครับ ตรงนี้เป็น y นะครับ y0 นี่เป็น y1 นะครับ โอเค ประมาณนี้นะ ตรงนี้มันก็จะสตาร์ทที่ y6 ก็คือ k2 y6 นะครับ โอเคนะเรามาเริ่มเลยนะ ถ้าผม x11 นะครับ ผมเลื่อนไปอยู่ที่ตำแหน่ง auto x12 ผมไม่เลื่อนนะครับ มันอยู่ที่เดิมนะครับ ก็ใช้เป็น nc นะครับ แล้วผมก็บอกให้เข้า m0 นะครับเนี่ยอันนี้เป็นโหมด auto นะ ถ้าโหมดนี้โหมด M0 ทำงานนะครับ แล้ว x5 นะครับ PB1 มีการกด ผมก็จะไปให้ y0 ผมทำงานก็คือชิ้นงานผมเคลื่อนที่ออกมานะครับ ก็เคลื่อนที่แบบ holding นะครับ คือเคลื่อนที่ตลอดเวลานะครับ เสร็จแล้ว ถ้ามันไปชน LS1 ปุ๊บ มันจะต้องดับ ดับนะ ช่วงที่มันดับนะครับ y0 ดับเนี่ย y0 ดับลงนะครับ ก็คือผมเอาขอบขาลงนะ y0 ดับลงปุ๊บ มันส่งมา 1 สแกนทางแล้ว limit switch มันถูกกดอยู่ ก็คือ x1 มันถูกกดอยู่แล้ว ผมก็จะให้มันกลับทันทีเลยนะครับ ก็คือ y1 นะครับ แล้วก็ holding มัน มันก็เคลื่อนที่กลับมาฟืดกลับมาเจอ x0 นะครับ x0 มันก็จะตัดการทำงานนะครับ แล้วถ้ามันหยุดนะครับ y1 มันหยุดปุ๊บ และ x0 มันถูกกดอยู่ปุ๊บ ผมก็สั่งให้ y0 มันทำงานอีกรอบหนึ่ง มันก็เคลื่อนที่ไปกลับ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 อย่างนี้เรื่อย ๆ เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของกดครั้งเดียวนะครับ automatic เลยคือไปกลับไปกลับไปกลับตลอดเวลา ทีนี้ โจทย์ผมบอกว่าต้องมาชนตรงนี้ใช่ไหมครับ เราสามารถใช้คำสั่งว่ามันมาชนแล้วก็นับได้เลยนะครับ แต่ผมจะใช้วิธีอย่างนี้ครับ คือพอมันเคลื่อนมาปุ๊บ แล้วจังหวะที่มันเคลื่อนออกเนี่ย ผมก็จะให้มันนับเคาน์เตอร์เลย ก็คือถ้า y1 ทำงานเนี่ย ผมก็จะเอาไปนับเลยนะครับ ทีนี้ก่อนนับเนี่ย x6 ผมก็ไปตัดทั้ง 2 ก่อนให้มันหยุดการทำงานนะครับ โอเค ผมก็เอา c0 เนี่ยมานับ 4 ครั้ง คือถ้ามันกลับมาปุ๊บเนี่ยให้มันนับเลยครับ กลับมาปุ๊บให้มันนับ กลับมาปุ๊บให้มันนับ กลับมาปุ๊บให้มันนับนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่นับเนี่ยผมจะนับที่ y เป็นตัวนับนะ อันนี้ก็จะนับไป 4 ครั้งนะครับ แล้วผมก็ทำการเอาครั้งที่ 4 นะครับ พอได้แล้วเนี่ยผมก็จะไม่ให้มันเคลื่อนที่กลับไปอีก ก็คือตัดเลยครับเนี่ยตัดการทำงานของ y0 เลยนะครับ มันก็จะหยุดการทำงานเลยนะครับ เสร็จแล้ว ผมก็ทำการเปรียบเทียบครับว่าถ้าเกิด C0 คือนับครั้งที่ 1 เนี่ย ผมก็จะเอาค่า 10 ไปเก็บไว้ใน D0 นะครับ นับครั้งที่ 2 เอาค่า 15 เนี่ยไปเก็บไว้ใน D1 นะครับ นับครั้งที่ 3 เอาค่า 20 ไปเก็บไว้ใน D2 แล้วก็นับครั้งที่ 4 ผมจะเอาค่า 22 เนี่ยไปเก็บไว้ใน D3 เพราะฉะนั้นค่าต่างๆ ผมจะเก็บไว้ใน ตัว data register แล้วนะครับ เป็นเรียงกันเลยนะ D0 D1 D2 D3 นะครับ นั่นก็หมายความว่าถ้ามันวิ่งมาครั้งที่1เนี่ยมันก็จะทำการเก็บ 10 ไว้ที่ D0 ครั้งที่ 2 ก็เก็บ 15 ไว้ที่ D1 ครั้งที่ 3 ก็เก็บ 20 ไว้ที่ D2 ครั้งที่ 4 ก็เก็บ 22 ไว้ที่ D3 ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วทีนี้ผมก็เอาเข้าสู่กระบวนการ sum เลยครับ ก็คือ WSUM นะครับ word sum นะครับ โดยเริ่มจาก D0 จำนวน 4 ค่านะครับ K4 D0 D1 D2 D3 มันก็จะไปจบที่ D3 พอดี ค่าที่ sum ออกมาแล้ว ค่าที่รวมออกมาแล้วนะครับ มันจะเก็บไว้ที่ D10 เพราะฉะนั้น D10 มันจะกินพื้นที่ถึง D11 เลยนะครับ กินพื้นที่ถึง D11 เลย แล้วผมก็บอกว่าผมต้องการให้ไปโชว์ที่ Display นะครับ ผมจะใช้คำสั่ง BCD binary นะครับ to decimal ก็คือแปลงเลขฐาน 2 เป็นเลขฐาน 10 นะครับ แล้วก็เอาไปไว้ที่ display เลยนะครับ ตรงนี้ถามว่าเราทำไมต้องแปลงเป็นเลขฐาน 2 นะครับ เพราะว่า ตัวที่ออก output นะครับ มันจะแปลงเลขฐาน 2 เป็นเลขฐาน 10 ก่อนที่มันจะวิ่งเข้าตัว display นะครับ ผมก็ใช้คำสั่ง BCD ไปนะครับ ส่วนคำสั่ง BCD นะครับ ก็สามารถหาศึกษาได้นะครับ ในคลิปของผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถ้าไม่มีเนี่ย เดี๋ยวจะทำไว้ให้นะครับ เสร็จแล้วถ้าผมกด X6 นะครับ ผมก็ทำการ reset C0 แล้วก็ reset data ทั้งหมดเลยนะครับ อาจจะเป็นถึงแค่ D10 ก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็เผื่อไปด้วยถึง D20 เลยนะครับ เผื่อเราใช้ตรงไหนด้วยนะครับ ก็คือเคลียร์ค่าทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นโปรแกรมนะประมาณนี้นะครับ โอเคนี่คือคอนเซปที่เรานำเอาไปใช้คือเป็นผลรวมแต่ละครั้ง ชนครั้งที่ 1 เอาข้อมูลไปเก็บ ครั้งที่ 2 เอาข้อมูลไปเก็บ ครั้งที่ 3 ข้อมูลไปเก็บ ครั้งที่ 4 เอาข้อมูลไปเก็บ แล้วก็เอามารวมกัน ผลรวมมารวมกัน แล้วก็โชว์ที่ Display นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองไป Simulation ดูการทำงานจากการเขียนโปรแกรม GX Works 2 กันดูครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรม GX Works 2 ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วผมก็เขียนโปรแกรมตามที่สักครู่นี้เลยที่เราได้เขียนกันไปแล้วนะครับ อันนี้ผมเขียนหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เขียนตามนี้เลย เพียงแต่ว่า ตัวเลขผมขอเปลี่ยนนิดนึงนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็น 10 12 15 22 นะครับไปไว้ใน D0 D1 D2 D3 เนี่ยแหละครับแล้วก็สุดท้ายก็เอามารวมกันนะครับ เก็บไว้ใน D10 เหมือนเดิม แล้วก็เอา D10 นะครับ ไปไว้ที่ display นะครับสุดท้ายถ้าผมกด X6 ปุ๊บ ผมก็จะรีเซ็ตทั้งหมดเลยนะครับ หลักๆก็เป็นโปรแกรมตามที่ เราเขียนมาเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ compile นะครับ compile แล้วก็ ทำการ simulation ได้เลยนะครับ สามารถทำการ simulate ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเปิดตัว GT GOT นะครับ GOT ที่เราทำไว้แล้วนะผมทำ GOT ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเปิดขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมาเลยนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วลองเทียบนะครับ ลองเทียบดูว่ามันทำงานได้ตามที่เรากำหนดหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็จะย่อลงไปนะครับ ตรงนี้ปิด เพื่อที่จะขยายให้มันใหญ่ขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวเรารอจอนิดหนึ่งนะครับ จอก็จะช้านิดหนึ่งนะครับมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับผมใช้เป็น conveyor control นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ on ให้มันสามารถใช้งานได้ ตอนนี้นะครับเริ่มใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวผมจะต้องบิดไปที่โหมด auto นะ ตรงนี้ยังไม่บิดนะ บิดแค่ตรงนี้ตรงเดียว โอเค บิดมาแล้วนะครับ แล้วถ้าผมกด PB1 นะครับ มันจะเคลื่อนที่ไปกลับไปกลับแล้วครับ แล้วกดครั้งที่1เนี่ย มันจะเก็บค่าไว้แล้วก็เอามาโชว์ตรงนี้นะครับ แล้วก็บวกกันไปเรื่อยๆจนครบ 4 ครั้งมันถึงจะหยุดนะ ครบ 4 ครั้งปุ๊บมันหยุดนะครับ เราก็รีเซ็ตเพื่อทำใหม่ก็ได้นะครับอ่ะผมกดแล้วนะครับ กด PB1 เห็นไหมครับ มันเคลื่อนที่ไปแล้วนะ เคลื่อนที่ไป เคลื่อนที่ไป เคาน์เตอร์ผมยังไม่นับนะครับ เนี่ย เคาน์เตอร์ผมจะนับตอนไหนเนี่ย ตอนกลับนะครับ เห็นไหมครับ 10 โชว์ขึ้นมาแล้วนะครับ 10 โชว์ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือวิ่งไปกดครั้งแรกมันจะเป็น 10 ครั้งที่ 2 มันจะเป็น 12 บวกกันต้องได้22 นะ ชนปุ๊บ ก็เอามาบวกกันเห็นไหมครับ ได้ 22 แล้วนะครับ ถอยกลับมาแล้วมัน ยังไม่เจอนะครับ มันจะไปอีกทีก็จะไปเจอที่ 3 ก็ x 15 นะครับ ก็แสดงว่า 22 บวกกับอีกประมาณอีก 15 นะครับ 22 บวก 15 ก็เป็น 37 นะครับนี่รอบที่ 3 แล้วนะ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นรอบที่ 4 ซึ่งเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวมันก็จะทำการเคลื่อนที่ไปนะครับ เคลื่อนที่ไปเสร็จปุ๊บนะครับ อันนี้คือ 4 แล้วนะครับ ก็เคลื่อนที่กลับมาเนี่ยครบรอบพอดีนะครับ มันก็จะหยุดการทำงาน บวกกันแล้วได้ทั้งหมด 59 นะครับคำตอบคือ 59 นะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งแนวทางในการประยุกต์เนี่ยถ้าเกิดว่าผมหยุด คือกด x2 หยุดปุ๊บเนี่ย มันก็จะเคลียร์ค่าให้เป็น0ประมาณนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับก็อยากจะให้ทราบหลักการใช้งานของคำสั่ง word sum นะครับ word sum นะครับคือ WSUM นะครับ แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ เวลาที่เราต้องการบวกกันหลาย ๆ ค่านะครับ ให้ใช้เป็น word sum นะครับ ก็โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะพอเป็นประโยชน์ แล้วก็ให้ท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ